ซึ่งในการส่งช้างในครั้งนี้ก็อำเภอเมืองร้อยเอ็ดโดยท่านสิบเอกรัชพลคำอ้อปวโส อำเภอเกษตรวิสัยว่าที่ร้อยตรีถากูลจับนิจักปวโส อำเภอปทุมรัฐครับท่าน ปริวาสชัยเลิศในอำเภอและภริยา อำเภอจตุรพักตรพิมาน ภริยานะครับ อำเภอเสลภูมินายขวัญรามสุขสามปวโส อำเภอสุวรรณภูมินายคงคาชื่นจิตครับนายอำเภอสุภฤกษ์ธนกรมพระภริยาอำเภอโพนไทร นายวัชรวุฒิกมลเลิศนะครับพร้อมภริยา พร้อมท่าน รองนายกนะครับ บนทางกมลเลิศนะครับอาสามารถครับนายอาทิเชษฐ์นาคเตนายอำเภออาสามารถอำเภอเมยวดีนางละอองเพชรพุทธิพัฒน์พานิชนายอำเภอ นะครับ อำเภอศรีสมเด็จครับท่านร้อยโทธวัชชัยเหมวังนายอำเภอครับอำเภอจังหาร นายอภิชัยยงอาศัยปวุโสพระภริยา นายอำเภอเชียงขวัญนายธนพจน์ นิธิธนพลนายอำเภอและภริยา อำเภอหนองฮีนายโอรมเกียรติหงมาลานางพีชยาหงมาลาภริยาและอำเภอเชียงขวัญครับนายนพพรจันทรเสนาปวุโสครับ ขอบพระคุณไปยังท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมในการร่วมพิธีเปิดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2567 เป็นปีที่ 34 มากินข้าวปุ้นมาเอาบุญผะเหวดมาฟังเทศน์มหาชาติเด้อพี่น้องเด้อ
And on behalf of people of Roi Et, we would like to thank all sectors of Roi Et province, both government and private sectors, for their continuous support. Please enjoy yourselves. There's much to do, to see and to taste. We hope that you have a good time and come back next year again. Thank you very much and welcome back to Roi Et province again next year. Thank you very much.
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วม เยี่ยมชมนะบูธนิทรรศการต่างๆรวมไปถึงมีบูธซุ้มอาหารนะ ไปกินข้าวปุ้นในสวนได้พี่น้องเด้อ กินข้าวปุ้นข้าวปุ้นฟรีนะครับรับประทานขนมจีน ในสวนเสร็จเรียบร้อยก็เยี่ยมชม มีการเทศน์ มหาชาติและมหาชาติอีก 13 กัน ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กับขอบพระคุณครับคุณอุไรพรทิพย์จันทึกครับ จากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับพิธีกรกิตติมศักดิ์ขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนพรพันธวี
เดี๋ยวถามคนสร้างก่อนมาแต่ทางใดครับ มาแต่ทางใดครับ
มาแต่บ้านกระโพค่ะ
บ้านกระโพจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอสุรินทร์ มากี่เชือกครับ
มา24เชือกค่ะ
24
24ค่ะ
อันนี้กำลังเดินทางกลับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้เพิ่นมาแห่พระเวทเข้าเมืองนะครับขบวนช้างมาแต่ จังหวัดสุรินทร์ครับ มาทั้งหมด24เชือก ขบวนสวยงามมากเลยนะครับผมจังไดก็อย่าลืมติดตามนะครับผมทางช่อง นาเมือง101ครับ อันนี้ชมบรรยากาศครับช่วง ที่ช้างกำลังจะกลับบ้านนะครับผม รวมทั้งหมด24เชือกครับผม เป็นช้างมาแต่จังหวัดสุรินทร์ครับ อากาศบ่ร้อนมากนะครับทำให้ ช้างก็รู้สึกว่า ใจดีนะครับทุกเชือกเลย ครับให้ช้างทุกเชือกนะครับเดินทางด้วย ความสวัสดิภาพนะครับผมปลอดภัย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ชมครับที่รับชมคลิปจนจบคลิปครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ